สวัสดีครับทุกคนมาพบกันอีกแล้วกับมุมมองน้ำมันประจำวันศุกร์นะครับที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับวันนี้เดี๋ยวพามาดูอัปเดตแผนต่อจากวันพฤหัสที่ผ่านมากันในวันพฤหัสที่ผ่านมาเนาะทุกคนจะสังเกตเห็นว่าแผนที่ได้ให้ไว้นะครับเขาก็ยังคงปรับตัวอยู่ในกรอบ sideway นะครับเป็นกรอบสามเหลี่ยมในชุดนี้แหละแล้วก็ได้มาถึงแผนนะครับที่เราได้ให้ไว้นะครับในเมื่อวานนี้นะครับที่ราคา เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งแปด นั่นเองนะครับซึ่งลองมา mark ราคาดูแล้วนะครับเมื่อวานนี้ราคาเข้ามาตอนประมาณตีสองนะครับตรงนี้เนาะ high อยู่ที่ เจ็ดสิบสี่จุดหนึ่งแปด นะครับก็ถือว่ามาอย่างเฉียดฉิวเลยนั่นเองเนาะเรียกว่ามาแตะแล้วก็ปรับตัวลงไปแล้วนะครับในชุดนี้เนาะถ้าใครนะครับยังไม่ได้ไม้ sell ตรงชุดนี้มานะครับตรงจุดนี้นะครับตอนนี้เราจะต้องรอในลักษณะของการรอสัญญาณ confirm กันแล้วนะครับรอสัญญาณ confirm เราจะรอยังไงได้บ้างเนาะง่ายๆเลยก็คือเราจะต้องรอในรูปแบบ pattern ของการเทรดด้วย คิว เอ็ม Sell นั่นเองนะครับในกรอบของ Supply ชุดนี้แหละเนาะถ้าไม่มีสัญญาณ confirm นะครับราคาปรับตัวขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเราจะไม่สามารถที่จะใช้เทรด sell ในโซนนี้ได้เนาะเนื่องจากว่าราคามีโอกาสปรับตัวทะลุกรอบสามเหลี่ยมนี้ขึ้นไปได้และเราจะรอนะครับในลักษณะของเส้นสีส้มที่เราได้ให้ไว้ในเมื่อวานนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีสัญญาณ confirm แล้วเกิดสัญญาณนะครับในรูปแบบของเส้นสีส้มที่เราได้ให้ไว้แบบเมื่อวานนี้เนาะเราค่อยหาจังหวะที่จะเทรด follow buy กันต่อนะครับส่วนถ้าหากว่าราคานะครับปรับตัวลงมาเนาะจากจุดนี้เลยนะครับเราก็จะมารอรับอีกทีหนึ่งนะครับที่ชุดของ คิว เอ็ม นั่นเองเนาะ คิว เอ็ม แบบไหนล่ะก็คือ คิว เอ็ม คิว เอ็ม ภาพนี้เอง คิว เอ็ม buy ตรงนี้นั่นแหละนะครับที่เราจะใช้เทรดกันเนาะก็จะอยู่ในกรอบนี้ครับที่ หกสิบเอ็ด จนถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก เนาะก็จะเป็นจุดที่เราจะรอเทรด buy อีกจุดหนึ่งนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับในวันนี้จุดที่เราจะรอเทรด sell ก็คืออยู่ในกรอบ supply zone นี้นะครับหนึ่งชุดเนาะด้วยการรอสัญญาณ confirm นั่นเองนะครับและอีกจุดหนึ่งเนาะก็คือชุดข้างบนนู้นเลยนะครับนี่เดี๋ยวพาไปดูภาพใหญ่นิดนึงก็จะเป็นภาพของ supply zone ของภาพ day นั่นเองนะครับในภาพใหญ่ตรงนี้นะครับรอสัญญาณ confirm ด้วย คิว เอ็ม เช่นเดียวกันเนาะเพราะเมื่อไหร่นะครับที่ราคาสามารถเบรกกรอบสามเหลี่ยมตรงนี้ขึ้นไปได้นะครับมีโอกาสที่นะครับราคาจะปรับตัวขึ้นต่อได้เช่นเดียวกันเนาะเพราะเข้าเงื่อนไขของการที่เขาสามารถยก low ยก high และทำเป็นเทรนขาขึ้นได้แล้วนั่นเองเนาะแล้วทีนี้ล่ะแล้วแผนน้ำเงินที่เราได้ให้ไว้เมื่อวานนี้เป็นยังไงกันบ้างเนาะจะสังเกตเห็นว่าราคานะครับไม่ได้เป็นไปตามแบบแผนของเส้นสีน้ำเงินหรือเส้นสีม่วงตรงนี้เนาะให้เราลบทิ้งไปก่อนนะครับแล้วจะเป็นยังไงล่ะถ้าเกิดว่าราคาปรับตัวลงมาที่ คิว เอ็ม ชุดนี้แล้วราคาไม่ได้ปรับตัวให้เรา buy ขึ้นไปต่อได้นะครับหรือทำโครงสร้างตามเส้นสีส้มให้เราต่อได้เนาะสิ่งที่เราจะรอครับก็คือรอให้เขา break swing low ตรงนี้ครับ เหมือนกัน แล้วรอ break demand ทั้งหมดไปเนาะ แล้วค่อยหาจังหวะที่จะเทรด sell กันต่อ ก็เหมือนจะคล้ายๆภาพเดิมเลย แต่ว่าจุดที่เราจะรอเนี่ยจะเป็นจากจุดนี้แหละลงไปนั่นเองเนาะ แค่นี้ครับง่ายๆเลยสำหรับการเทรดในน้ำมันของเรานะครับ ที่จะอัปเดตให้ในวันนี้เนาะ แล้วพบกันใหม่นะครับในสัปดาห์หน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว เอส แอล และ ที พี มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า สองพันหนึ่งร้อย ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า แปด ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ